สวัสดีค่ะ พบกับติวเตอร์ Yell แล้วนะคะใน DanishRoom นะคะ วันนี้ติวเตอร์เยลนะคะ จะมาสอนทุกคนพูดประโยคที่ว่าฉันไม่มีอารมณ์นะคะอย่าเพิ่งคิดลึกนะคะ นักเรียนทุกคนไม่ใช่มีอารมณ์แบบนั้น มันเป็นการที่เราจะบอกว่า เราไม่มีอารมณ์ทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นต่างๆนะคะ อย่างเช่นมีคนเดนมาร์กมาถามเราว่าเธอจะไปดูหนังกับฉันไหมไปกินข้าวไหมแล้วเราอ่ะไม่มีอารมณ์นะคะ เราควรจะตอบเขาอย่างไรให้มันถูกต้องนะคะ วันนี้ติวเตอร์เยลจะมาสอนทุกคนเองนะคะ เรามาเริ่มที่ประโยคแรกกันเลยนะคะ Jeg gider ikke ฉันไม่มีอารมณ์ Jeg magter det ikke ฉันก็ไม่มีอารมณ์ Jeg vil ikke ฉันไม่อยากทำอะไรเลย เรามาลองสร้างประโยคเต็มๆกันหน่อยนะคะ Jeg gider ikke at vaske op. ฉันไม่มีอารมณ์ที่จะล้างจาน Jeg magter ikke at tage til bio. ฉันไม่มีอารมณ์ที่จะไปโรงหนังไปดูหนังเลย Jeg vil ikke noget lige nu. ฉันไม่มีอารมณ์ทำอะไรเลยตอนนี้นะคะ แล้วทั้ง 3 ประโยคนี้นะคะ ก็แปลว่าฉันไม่มีอารมณ์ที่จะทำอะไรเลย เวลาเขาถามเราเราจะได้ตอบอย่างถูกต้องนะคะติวเตอร์เยลก็หวังว่า episode นี้จะให้ประโยชน์แก่ทุกคนนะคะ และที่สำคัญนะคะ ให้ทุกคนนำประโยคที่ติวเตอร์ให้เดี๋ยวไปใช้ในชีวิตประจำวันให้หลากหลาย แต่ถ้าหากคุณอยากเก่งภาษาเดนิชนะคะแล้วอยากพูดให้มันหลากหลาย เรียนรู้ประโยคในชีวิตประจำวันนะคะ อย่าลืมลงคอร์สสนทนาออนไลน์กับติวเตอร์เยลนะคะ ในชีวิตประจำวัน inbox มาหากันนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง Yell Mia Channel แล้วก็กดไลค์แฟนเพจที่ชื่อ DanishRoom แล้วก็กด Follow ด้วยนะคะ วันนี้ติวเตอร์เยลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ